สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fat Loss หุ่นเป๊ะสุขภาพปัง ใครที่อยากหุ่นดีสร้างแรงดึงดูดได้หยุดฟังก่อนนะคะ
อย่าเพิ่งถอดใจในการปั้นหุ่นแซ่บที่สุดในชีวิตนะครับ ถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปนี้ ผมธาดา สวัสดีครับ
ทรายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องทราย วันนี้เราเดินทางมาถึง อี พี สิบเอ็ด แล้วนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ธาดา ก็ อี พี สิบเอ็ด วันนี้นะคะ อย่างที่บอกเลยค่ะว่าตื่นเต้นมากค่ะ ก็ใครที่เป็นสาวสวยสายออนไลน์นะคะ ที่ต้องทำงานยุ่งตลอดเวลานะคะ ยิ่งคนนี้นะคะ ทั้งแพ็คของ ทั้งชิมเค้กทั้งวันนะคะ รู้ตัวอีกทีก็ลงพุงแล้วนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนจากลงพุงมาเป็นสวยแซ่บแล้วค่ะ จนทำให้ธุรกิจปังแล้วก็ทะลุเป้ามากกว่าเดิมด้วยนะคะ มาฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ยินดีต้อนรับพี่เน็ต นนท์ปิญา โพธาธนาพงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เน็ต
สวัสดีครับน้องเน็ต
สวัสดีค่ะ น้องสายพิธดา
ค่ะ เดี๋ยวยังไงให้พี่เน็ตแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จัก แล้วก็คุยเกี่ยวกับเรื่องปัญหาเรื่องรูปร่างให้ฟังหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ เน็ตนะคะ นนท์ปิญาโพธาธนาพงศ์นะคะ ปัจจุบันอายุ สามสิบเจ็ด ปีค่ะ ก็หุ่นดูเหมือนจะดีกับหุ่นดีไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เน็ตจะมาบอกเล่าให้ฟังกันนะ ก็คือเดิมอะค่ะ เน็ตเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ แล้วก็เอ่อทำเค้กขายออนไลน์ด้วยเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็สนุกสนานกับการทำเค้กมากเลย แต่ก็ด้วยความที่เน็ตเนี่ยเป็นคนที่สูงนะคะ ก็แต่งตัวเป็นด้วยนะคะ ก็คนส่วนใหญ่จะไม่เห็นหรอกค่ะว่าเน็ตเนี่ยมีปัญหาเรื่องอ้วนด้วยนะคะ แต่บอกเลยว่าทุกครั้งเวลาที่เราใส่ชุดว่ายน้ำอะค่ะ ก็จะเห็นพุงแบบนี้อยู่เลย เราเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าเราเริ่มมีพุงแล้วนะคะ เราเริ่มอ้วนแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็จากเดิมเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเนทจะเป็นคนที่มีเอวรอบเอวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก นิ้วนะคะ ล่าสุดตอนที่เราเริ่มรู้สึกตัวเนี่ยก็คือขยับไปเป็น ยี่สิบแปด นิ้วเลย แล้วก็เป็นคนที่ไม่เคยรู้เกี่ยวกับเรื่องโภชนาการเลยอะค่ะ พอเวลาพุงขยับแบบนี้ก็เลยทำให้รู้สึกแบบเครียดนิดนึงอะค่ะ
ครับ ถ้างั้นน้องเน็ตเคยพยายามลดน้ำหนักตัวเองด้วยวิธีการไหนมาก่อนหน้านี้บ้างไหมครับ
อ่า เอาจริงๆนะคะ เน็ตเนี่ยเป็นคนที่เป็นคนหนึ่งที่อายุขนาดนี้แล้วก็อยากจะมีลูกนะคะ แต่ก็เอ่อปล่อยมีลูกด้วย เพราะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเกี่ยวกับยาลดความอ้วนเลยต่างๆ พวกนี้ที่มันแบบ เอ่อ อันตรายเนี่ยค่ะ ก็คือจะไม่กล้าทานเลยนะคะ ยิ่งเราไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับโภชนาการด้วย เราก็เลยใช้วิธีการอดอาหารเย็นเอาอะค่ะ ซึ่งแรกๆก็เห็นผลนะคะ แต่ว่าพอเราทานอะไรเข้าไปนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเลขมันก็จะดีดขึ้นอยู่แบบอย่างน่ากลัวเลย อย่างเร็วมากเลยอะค่ะ ซึ่งเราก็รู้อะค่ะว่ามันเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องค่ะ
ค่ะ แล้วตัวพี่เน็ตเองเนี่ยได้มาเจอกับตัวโปรแกรม Reborn ได้ยังไงคะ และทำไมถึงตัดสินใจเข้าโปรแกรมคะ
เอ่อ พอดีเห็นเพื่อนคนนึงอะค่ะ เขาโพสต์เฟซเกี่ยวกับเรื่องโปรแกรม Reborn ซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนที่เดิมเนี่ยไม่เคยสนใจเกี่ยวกับเรื่องหุ่นหรือเรื่องเกี่ยวกับลดความอ้วนเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยทักไปสอบถามเขาว่าโปรแกรม Reborn คืออะไร เขาก็เลยได้ส่งโค้ชนะคะมาแนะนำ ซึ่งตอนแรกเนี่ยที่โค้ชมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องโภชนาการนะคะ บอกก่อนว่าเน็ตยังไม่เชื่อนะคะ ยังไม่เชื่อเลย แต่ว่าเอ่อ ก็กลับมาทำความเข้าใจแล้วก็มาหาข้อมูลเพิ่มเติม ซึ่งพอเราหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย เราก็รู้สึกได้ว่าโอเคสิ่งที่โค้ชเขาแนะนำมานะคะ กับหลักเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบ เอ่อ ถูกต้องแล้วก็ค่อนข้างที่มัน มันน่าจะปลอดภัยอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจอ่ะ เริ่มโปรแกรมเลยแล้วกัน
ครับ แต่ผลลัพธ์ที่ได้มายอดเยี่ยมจริงๆนะครับ อยากให้น้องเน็ตแชร์นิดนึงครับว่าในช่วงที่เข้าโปรแกรม Reborn มีวิธีคิดวิธีปฏิบัติยังไงบ้างครับ
ก็เริ่มต้นด้วยโค้ชมาคุยอะนะคะ แล้วก็วัดค่าร่างกาย โค้ชบอกว่าถ้าค่าร่างกายประมาณนี้ค่ะ แล้วเอาแบบจริงจังเลยนะคะ มีวินัยเนี่ยก็น่าจะประมาณ สอง เดือนนะคะ เห็นผลชัดเจนแน่นอน เราก็เลยตั้งเป็นเป้าหมายขึ้นมาว่าเอาโอเคแหละ เราจะเริ่มโปรแกรม Reborn แล้ว แล้วก็จะต้อง เอ่อ ให้ได้ภายใน สอง เดือนนะคะ ได้หุ่นที่แบบเราต้องการพึงพอใจ แต่บอกเลยว่าพอผ่านไปประมาณ สอง อาทิตย์อะค่ะ สอง วีคเท่านั้นเอง รอบเอวของเน็ตนะคะ มันลดลงมา หนึ่ง นิ้วเลยก็คนใกล้ตัวอย่างแฟนเน็ตเนี่ยเขาเห็นนะคะ เขาก็ตกใจแล้วเขาก็รู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่อยากลดความอ้วนเหมือนกันนะคะ เขาเป็นสายวิ่งอะค่ะ ชอบวิ่ง แต่ว่าเวลา เอ่อ ถามว่าลดไหมก็ลดแบบลดนิดๆหน่อยๆอะค่ะ แต่พอเวลาทานอะไรเข้าไปเนี่ยมันก็คือดีดขึ้นเหมือนกันเหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เลยตัดสินใจว่าโอเค งั้นเขาขอเข้าโปรแกรม Reborn ด้วยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บอกเลยว่า ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเราสองคนเนี่ยจับมือกันนะคะ ช่วยกันเข้าโปรแกรมดูแลกันและกันนะคะ ใครที่มีแบบแฟนนะคะ มีเพื่อนสนิทคู่ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มีปัญหาแบบเดียวกัน แนะนำให้มาเข้า Reborn ด้วยกันนะคะ บอกเลยว่ามันจะสนุกสนานในการลดมาก แล้วก็ทำให้เราเนี่ย เอ่อ มีกำลังใจเห็นผลชัดเจนขึ้นด้วยค่ะ
อื้อฮือ ขนาดผลลัพธ์ สอง อาทิตย์ยังว้าวขนาดนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้พี่เน็ตสรุปผลประกอบการให้ฟังหน่อยดีกว่านะคะว่าเป็นยังไง แล้วก็ฝากข้อคิดให้กับเพื่อนๆที่กำลังอยากลดไขมันอยู่ด้วยค่ะ
ได้เลยค่ะ เมื่อเราตั้งใจแล้วนะคะ ก็คือทำตามเป้าหมายอย่างชัดเจนเนี่ย ผลลัพธ์มันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ตามที่ เอ่อ อันนี้จะลงไว้เป็นรูปภาพอะค่ะ เก็บข้อมูลไว้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็บอกเลยว่า body fat นะคะ จากก่อนเข้าโปรแกรมเนี่ย ยี่สิบเจ็ด ตอนนี้นะคะ ปัจจุบันนี้ลดลงมาเหลือแค่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกใน สอง สัปดาห์แรกเนี่ย ก็คือลดไปเลย หนึ่ง นิ้วเห็นผลชัดเจนมากๆ เอวบางกระชับนะคะ เห็นกล้ามเนื้อที่สวยงามแข็งแรงนะคะ แล้วก็จากที่บอกว่ากางเกงไซส์เดิมอะค่ะ ตัวเดิมนะคะ มันลดลงมาเนี่ย เอวเหลือแค่ ยี่สิบสามจุดห้า เท่านั้นเองนะคะ ก็ส่วนยิ่งใครอะค่ะ ที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ หรือว่ามีการทำธุรกิจอะไรแบบเนี้ยเกี่ยวกับเน็ต เหมือน เหมือนที่เน็ตทำ แล้วก็ต้องใช้รูปร่างตัวเองอะค่ะ เป็นตัว present สินค้า หรือ present ในการขายอะ การที่เรามีหุ่นแซ่บอะค่ะ หุ่นที่ดีอะค่ะ มันจะสามารถเพิ่มยอดขายให้เราได้มากขึ้นด้วยนะคะ และเรายังสามารถต่อยอดธุรกิจของเราเพิ่มเติมได้อีกด้วยค่ะ ก็ท้ายที่สุดนี้นะคะ หุ่นดูเหมือนจะดีกับหุ่นดีไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้เน็ตหุ่นดีแล้วค่ะ
แหมเห็นภาพนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าใครดูแล้วต้องหยุดแน่ๆเลยนะครับ เราเชื่อว่าภาพแบบนี้นะครับ จะช่วยให้หลายคนเนี่ยสามารถสร้าง engagement ต่างๆให้กับตัวเองได้อย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ ยังไงต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเราคงได้ไอเดียดีๆ ได้แรงบันดาลใจอย่างแรงเลยทีเดียวนะครับ ในการฟังน้องเน็ตนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณน้องเน็ตมากที่มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่เน็ต
ขอบคุณพี่ธดาน้องทรายนะคะ ที่เชิญเน็ตมาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆในวันนี้ค่ะ
นะครับ และตรงนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ถ้ายังไงเนี่ยผลลัพธ์ยอดเยี่ยมแบบนี้นะครับ กับทักษะต่างๆในการสร้างแรงบันดาลใจดีขนาดนี้นะครับ พี่ขออนุญาตเชิญเป็นการส่วนตัวไว้ก่อนนะครับ จะได้เข้ามาช่วยสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆให้กับช่องของเราใน channel Fat Loss หุ่นเป๊ะสุขภาพปังนะครับ น้องเน็ต
ได้เลยค่ะ ยินดีค่ะ
ค่ะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ และยังไงนะคะ channel ของเรานะคะ Fat Loss หุ่นเป๊ะสุขภาพปังนะคะ ก็จะมีคอนเทนต์ดีๆที่เป็นประโยชน์ในการลดไขมันของร่างกายอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เพื่อรูปร่างที่ดีแล้วก็สุขภาพที่แข็งแรงมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมตามไปกด Subscribe กันนะคะ
และแน่นอนครับ อย่าลืมกดแชร์ไปด้วยนะครับ และก็ช่องทางเช่นเคยที่เรามีโอกาสรับติดตามคอนเทนต์กันแบบนี้นะครับ ใน Facebook กลุ่มปิดนะครับ สามสิบ วันหุ่นเป๊ะสุขภาพปัง by RNE Reborn ครับ แล้วพบกันใน อี พี ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ แล้วพบกันค่ะ